โฟร์ ดี บ็อกซ์
โอเค
ตัวสวยมาก
ด่านนี้
คือแบบตัวซวยจริงเก็บบอก
หมายว่าใครถูกมาหาคนนั้นน่ะตายตอนแรกหาโซล่าโซล่าก็ตายแล้วรอด
ฮะเอายัง
มันคือการแบ่งความสวย
แล้ว
ให้แก่
คุณไม่จะไปไอ้นี่เปล่าเก็บเวลเปล่า
มาอีกตาหนึ่งมา
โอเคโอเค
ตุ้ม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 
อ้าว
เฮ้ย
เป็นคนหา
เดี๋ยว
พี่นิวกับพี่ริน
นิวคู
จ๋า
หาไม่เก่งอ่ะ
แล้วผมไม่เอาไก่มาด้วยประเด็น
เอาใครเอาอะไรมา
แต่ขอ
เอาสูงอะนะ
ลินเอาไก่มา
ไปปลารัวๆเดี๋ยวช่วยหา
ได้แต่ดูทางหน้าต่าง
เราต้องดูสิ่งของที่ขยับขยับ
มันไม่มีข้างนอกหรอกเนี้ยทางนี้ไม่มี
เฮ้ยเราเลยไม่รู้เลยว่าเพื่อนเลือกเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยใครมากุ้งกิ้งแถวนี้
โอ้
ความเนียนนี้มาจนใส เราพูดแบบนี้ตลอดแล้วก็ตายคนแรกตลอดหนึ่งขั้นนี้ไม่น่าจะเป็นไปนั้น
ยี่
เดี๋ยวนะเมื่อกี้
ขยับได้ได้ไงวะเนี่ย
ใครโดน
เมื่อกี้โดนแล้วไม่ใช่เหรอนั่น
โอ้โหเละ
มาก
อยู่ตรงประตูบ้านเลยจ้ะ
โอ้โห double kill
เมื่อกี้แอบมองที่หน้าต่างแล้วเห็นหนังสือขยับไปขยับมา
โอ้โห
ก็เลยรู้เลย
อินเดนเลช่วยคนหนึ่งช่วยปากันหน่อยคลิปด้วย
ได้ได้ได้
ตอนนี้ผมที่จะขอ
เห็นเลยแป๊บเห็นเลยแป๊บชี้ชี้ชี้
เออ
พี่กีด
โอ้เลยชิต
เอานี่แถวนี้แถวนี้แถวนี้
ต้องอยู่ในห้อง
ม่วงม่วง
โอ้โหห้องนี้ทำไมมันอเลิร์ขนาดนี้
เราได้ล้อมห้องนี้ไว้หมดแล้ว
มันไม่มีมันไม่มีอะไรหรอก
ใช่ไหม
คนร้ายออกมาเดี๋ยวนี้
มันไม่มีอะไรหรอก
เดี๋ยวนี้
ไก่มัน
ตัวเดี๋ยวนี้
ไก่
ไม่ใช่
ไก่มันก็แค่กลัวผู้พันเซนเดอร์
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงหนังสือ
เอออยู่ตรงนี้เองเมื่อกี้เขายิงแล้วทีนึงแล้วมันทำไมมันม่วงม่วง
ไก่มันยังร้องอยู่เลยอ่ะมีเปล่ามีเปล่า
ล้อมห้องนี้ไว้หมดแล้วยอมมอบตัว
อะไรเนี่ยเหลือสองคนแล้วเนี่ย
เร็วมาก
คนหาหกคน
เนี่ยไก่ยังร้องอยู่เลย
ชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่างแถบนี้
ล่างล่างดูแล้วล่างไม่มียังมีคือเปล่าวะ
ลองดูลองดูลองดู
ดูแล้วดูแล้ว
เนี่ยมันมีไก่ร้องข้างบนด้วยเนี่ย
บนไหนบนไหน
ล่างไม่มีอะเห็นปล่อยไก่ไม่ออก
คุณกิฟเก็บคิวรัวๆเลย
เฮ้ยเหลือแอค
เดียวจะไม่รอดยังไงเนี่ยหาเจ็ด
เอออากิอยู่ไหน
ไปเลยไก่ไก่ทุกพ่อ
ของ แอกิต้องแอบที่แบบ
คาดไม่ถึง
ย่างไก่แป๊บ
ที่แบบเข็มขัดสั้นนิดนึง
จ้าเข็มขัดสั้น
คาดไม่ถึง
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 ใช่ ปลาไก่ไปเรื่อยๆแต่ก็ได้นาทีนึง
ทีนึง
ดีเลย
ไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ย
ไอ้โน่ โยนไป
เออทีนี้
แต่ขอช่างไร้ค่าเหลือเกิน
แถวนี้ไม่
นั่นน่ะดิ
เดี๋ยวนะถ้าเกิดเป็นห้องที่เราออกมาแล้ว
แบบกี่ย้อนกลับเข้าไป
มันยากนะคือคนเกิดเรื่อย
ใช่ใช่
ไม่มีไม่มี
ติด
ใช่ก็ต้องอยู่ตรงหนังสือแล้ว
ๆหนังสือตรงกลางลองหานะข้างบนยัง
หนังสืออ่ะ
เฮ้ยหรือว่า
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ไก่เลยไก่เลยไก่เลยแล้วไก่
ตรงไหนไหน
ไก่เลยแล้วไก่เลยแล้ว
ไหนไหนไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงห้องรวมห้องรวมห้องรวมนี่ไง
เฮ้ยรวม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 
มาเร็วล้อมไปหมดแล้ว
ล้อมไว้ล้อมไว้
ล้อมไปหมดแล้ว
ล้อมไปหมดแล้วนี่
เฮ้ยตรงนี้
ก็ทนเลย
โอ้
แต่คิดรู้สึกไงบ้างบอกเลย
เอ้ยเอ้ยเราต้องทุบว่ะแล้วมือฟุกโดน
เฮ้ยเฮ้ยเขาหนีไปแล้วเขาหนีไปแล้วอยู่ไหนวะ
นี่ไงนี่ยังอยู่ที่อยู่นี่ อยู่ไหน
ไก่มัน
ไหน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 
เอ้ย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 
ไม่ทัน
โอ้โห
เป็นหนังสือเล่มเล็กๆเหยียบกันอยู่อ่ะ
โอ้โห
เหยียบกันอยู่
เหยียบสเลน
ใช่ใช่
เออ ไปเก็บอีกรอบอีกรอบ
หมดนี่
โอ้โหเสียวมาก
อ๋อเป็นเราแปลเป็นคน
โอเคใครคน
ให้หมดแดง
โอ้โหแต่ละคน
หาอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ทำไม
มีเกส
ทำไมมีหมวกทำไมมันมีหมวกกุ๊กด้วย
เกสมีปะ
เรามีหมวกแล้วก็ของเกสอะเกสมีหนวดมีหนวดกับคิ้วส่วนโซระไม่มีอะไรเลยมีแต่ตัว
เป็นไรดี
นี่ไงชุดไม่เหมือนกัน
โอเค
โอเค
ทีตัวเล็กไปหน่อยนึงแต่ใจมันโตหัวใจมันแบบจะ
แอบ
แอปแอป
เฮ้ยใคร
ตัวใหญ่ไปออกไม่ได้
เราเรา
กดย่อไงเนี่ย
ผมไก่มา
เดี๋ยว
เอาไก่มาด้วยนะ
โซระเอาอะไรมาโซระ
เอาไก่
โอ้ my god
ไก่ด้วย
ที่สูงมา
ไก่น้อยผู้แต่น่ารักและทรงเสน่ห์
มูซาชิโคจิโร่
โคจิโร่ไฟฮอพวกนี้ใส่เราเราอยู่ส่วนฉันก็
เฮ้ยมีคนทักด้วยล่ะ
เสียง
ลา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 
เสียงโดดดังมาก
ตัวเองแหละ
ลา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 
ปลาหิน
ลา
ครูอย่าทำเพลงคนอื่นไม่มีบทพูด
แกง
เฮ้ยทำไมเห็นแม่มดอ่ะ
skill
มีคนใช้ skill ร่างกอง
มีคนใช้ skill เลย
ไหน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 
ไง
เนียนไว้ก่อนเนียนไว้ก่อน
นี่ไงมันเงยหน้าร้องอ๋อมันอ๋อเจอร่างปลอมมันตกใจใช่ไหม
ใช่ถ้าเจอร่างปลอมมันก็ลองเหมือนกัน
แล้วแล้วมันแบบว่ามีการปาแล้วแบบเลื่อนมันลดอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยไม่เจอร่างปลอมเยอะจัง
เลือดจะอยู่ซ้ายมือ
ใช่ครับเลือดจะโดน
อ๋อเลือดจะอยู่ซ้ายมือ
นี้ไปเนี่ย
เฮ้ยหาสาม
แล้วเราลอยได้นะครับลอยได้
ถ้าเจอร่างปลอมจะแสดงว่าเขาอยู่ข้างล่างกันเขาบินขึ้นไม่ได้
เขาใช่ใช่
ปลอมใหญ่
โอ้ แสดงว่าอยู่แถวนี้ถ้าปลาตัวปลอมใหญ่
แล้วถ้าเป็นแบบว่าเวทมนต์นี่เอาบดอกให้ดู
ใช่ใช่ใช่เขาบินขึ้นไม่ได้เลย
เฮ้ย
แล้วตกลง
ไอ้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 เอาซ่อน
เฮ้ยเฮ้ย กินเป็นสายหา
แล้วไอ้ลางปลอมมันหันอยู่ทางหัวตรงนู้น
โซล่าโซล่าอยู่บนต้นไม้ปะ
ตายแล้วตายแล้ว
โคตรโหด
ตุ้งติงตุ้งติง
เกปุริฆ่าชนีได้
เกมภูริคาชนีได้ใช่ไหม
ลินเดเล่
โซล่าโซล่าฆ่าได้
ฆ่าได้เอ้ย
เอาเอาเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
วงล้อ
เออเอา
ตามใครตามใครเดี๋ยว
เอาเอาวงแตกวงแตกเอา
ไหนไหน
ยังไงยังไงเอาวงแตกวงแตก
อ๋อดูดู
หายหายไปไหนแล้วหายไปไหนแล้วหาหา
ไปเลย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 ไป
กี่คนแล้วเนี่ย เดี๋ยวขีดร้องด้วยอะไร
ต้องไปวายกันเลย
มันคือเสียงกรีดร้องแห่งปาฏิหาริย์
โอเคมา
ลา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 
แถวนี้แถวนี้แถวนี้
ลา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 
เฮ้ย
ไหนไหน
แถวต้นแอปเปิ้ลแถวต้นแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลล่วงแอปเปิ้ลล่วง
นั่นแหละเขาหา
น่าจะมี
ไหนนะ
มันน่าจะแอบอยู่ข้างบน
เออเนี่ยตรงนี้หาตั้งนานไม่เจอตรงแอบอยู่ตรงไหนอะ
เฮ้ยโคตรโหด
ดิดดดิดดาดิดดาดาดา
การเอาชีวิตรอด
นี่ไงนี่ไงแอปเปิ้ลเนี่ย
ดีดีดี
ว่าอยู่ว่ามันซ่อนอยู่ข้างบน
โซล่าเปลี่ยนไป
เออว่ะ
โอ้โซล่าสตอ
ไอพี่ลินก็มาเล็งผมเนี่ยแล้วโซล่าก็มาเจอ
อยู่ไหน
แลดูมันทำไมมัน
ถ้าถามว่าทำไมข้าถึงเปลี่ยนไปแล้วก็ เราก็พร้อมที่จะแถลงไข
เลยโซล่า
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ท่านไหนท่านไหน
โอ้โห
อ๋อ
โอ้ถัง
ไปแล้ว
ไอ้หมอนแดงหมอนแดง
สี่
คนนี้คนจริงอ่ะคนเยอะ
โคตรโหด
ตายหาเยอะ
โคตรโหด
จะหมดเวลาแล้ว
จะหมดแล้วมันก็ไม่พออยู่ดีอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรบินอะไรบินเมื่อกี้ คิวก่อนจบ
พี่กิตตาย
โอ้โหพี่กิตไม่ได้เลยพี่
เดี๋ยวมันจบแล้วไม่ใช่เหรอ
อะไร
ทีได้ไปแล้ว
อ้าว
พี่กิตโอ้เดี๋ยว
ความน่ารัก
พี่กิตทำไมเหมือนตัวละครในเรื่องมุสโก้เลย
ไอ้เรานี่
คุณนิวคุณนิวทรงผมอะไรเดี๋ยว
เป็นหนวด
ไปอันนี้ดีกว่า
เขาเป็นความน่ารัก
มาดูหน้าต่างมาดูหน้าต่างมาดูหน้าต่าง
มันขึ้นยากจัง
ความน่ารัก
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
ด้วยความน่ารักปิ๊ง เฮ้ยทำไมมันกระโดดขึ้นไม่ได้ไหม
ใครเลยเนี่ย
เออมันขึ้นยาก เออมันขึ้นยาก
ขึ้นไม่ได้อะ
เป็นอย่างอื่นแล้วกัน
ไม่มีหน้าต่างให้
อุ้ยเห็นเห็นออร่าเห็นออร่าข้างนอกเต็มเลย
ขึ้นไม่ได้ที่ไหน
ออร่าเต็มไปหมดเลย
ออร่าดีกว่าอยู่ข้างบนกันใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ อะไรนะเมื่อกี้เพี้ยน
ตายเลย
ไก่ไป
ไปแล้วพี่เกไป
ดูสิดูสิเห็นหรือเปล่า ตรงนี้ดูว่างเปล่ามาก
อีอีอี
อย่าให้รู้นะ ว่าอยู่แถวนี้
เราได้แก๊ง
มันเห็นได้เหรอทำไมผมปลาไก่แล้วไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้น
ต้องมีออร่าสีเหลืองออกมา
อ๋อ
จะเห็น
มีใครมีใครอยู่บนบ้าน
แต่มันไม่ได้บอกใช่ไหมว่าแบบว่ามันมีอะไร
ระยะนั่นแหละระยะวงวงนั่นแหละประมาณนั้น
อ๋ออย่างนี้นี่
คุณต้องปา
ทำไมชี้
ของเยอะ
อ๋อต้องปาไปที่ของเยอะๆใช่ป่ะ
ใช่จะได้รู้ไงปาไปที่โล่งๆมันจะช่วย
นี่วิ่งแบบวิ่งไม่หยุด
โอ้ยว่าปลาที่โล่งๆเจอบ้างอะไรเงี้ย
พี่เราเห็นนะ
ชี้ มาแล้วจ้า
เอาเลย
ไหน
เกิดอะไรขึ้น
จ้วงก็ได้จ้วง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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนั่นเลย
เอาพีตายแล้วเหรอ
กลับมาหากันด้วย
หายไปแล้วเหรอตรงนี้
เฮ้ย
ตายอ้าว เฮ้ย
เอาเจอใคร
ใครหัวอะไรหัวเขียวๆใครวะ
พี่กิต
อ๋อ
เป็นไงอะหัวเขียวๆก็มา
อะไรหมวกของเพื่อนหมวก
ออร่า
ใส่หมวก
สังเกตออร่าไก่
เนี่ยข้างหลังเนี่ยมันอยู่
ไอ้
โอ้โหโหด
เอ๊
อย่างโหดเกิดเร็วมาก
อืม
แดนมาก
ไหนนะ
รู้สึกว่ามีใครเป็นรถอยู่แถวๆนี้
รถเหรอ
ล้อ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้โคมึงตาย
เรียบร้อย
โคตรโหด
ไปทำไมดูทำไม
อย่างแกเรียกหนูได้เหรอ
ได้แล้วหนูน้อยผู้แต่น่ารักและสุขสน
โอ้ยแกแดง
ไก่ ไก่ไม่เห็นช่วยเลยไก่โง่พาไป
มาไก่กุ้งกิ่งสมากินกุ้งไก่
ไก่อยู่ทางนี้เปล่าไก่
ข้างบนสิ
เฮ้ย
โอ้โหสาวสาวเลยไม่มีใครหาเจอเลยอ่ะ
ไก่
อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเทเคซี่กิบุรีลินเดเล่เว้ย
ไก่
ไม่หัวเราะอย่างนั้นล่ะ
ไก่ช่วยหน่อย
มีใครอยู่ตรงนี้
ใช่
ไก่
นี่ไม่ใช่
ขึ้นไม่ได้
เราจะมองไก่ไปเรื่อย
ไก่น้อยผู้แสนน่ารัก
ออกมาออกมาออกมา ออกมาออกมา
เจอเหรอ
เราล้อมไปหมดแล้วด้วยนะ
ๆไม่ใช่ ฝันไปแล้ว
ปลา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 
เหลือแค่สองคนแล้ว
ไก่ตัวนี้เฮ้ยมีสัญญาณ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เหลือพี่ลินกับพี่กิฟต์
ปลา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  ไก่ร้องไก่ร้องเลยไก่ตรงไก่ไก่ตรงไก่
เฮ้ยเมื่อกี้ใครปานี่ไงนี่ไงนี่ไง
พี่ลินสุดท้ายพี่ลินโดนลุมกระทืบ
เป็นการลุมยำที่โหดมาก
ย้ายดีไหมเนี่ยเปลี่ยนดีกว่า
ลีใจอยู่ข้างบนไม่ได้อยู่ข้างพื้นไม่ได้
หนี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 
นินจังอยู่ข้างบนเหรออยู่ข้างบนเหรอ
จะเชื่อได้เหรอ
ล่างชัวร์เลยลงล่างชัวร์
หนีเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนเอาอยู่ข้างล่าง
ไปไหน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 
ไก่ไม่ร้อง
เฮ้ยมีใครปาโดนหรือเปล่าเสียงมันโดน
เอ๊
ไปทางนี้เปล่าทางนี้เปล่าทางนี้เปล่า
โอ๊ย
ไม่ใช่เว้ย
หาไม่เจอ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนหาหาหา
ดีจังไปอะไรไม่รู้เหลี่ยมๆเมื่อกี้เห็นแบบ
เหลี่ยมเหลี่ยมด้วยเหรอ
เหลี่ยม
กล่องหรือเปล่า
เหลี่ยมอะไรเล่าก
ล่อง
ไปชีสหรือเปล่า
โอ๊ย
หาไม่เจอ
หาไม่เจอ
ชนะคนเดียวเหรอหรือไง
ใช่
โอ้โห
หลบไหนแล้วเนี่ย
ตรงไหนอ่ะ
โคตรเลย
เขาอยู่บนหลังคา
เห็นไหมเราบอกแล้วอยู่ข้างบนเหลี่ยมเหลี่ยมไม่ไม้
เหลี่ยมด้วยนะ
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม
ปุ๊บก็มา
นะ
การสะกิดด้วยฮะ
ด่านนี้ค่อยดีขึ้นหน่อย มีผลไม้เป็นเยอะดี
ไม่ดีสำหรับ hunter เนี่ย
ผลไม้
หายาก
อากาศสดชื่น
ว้าว
โอ๊ย
อะไรอะไรได้อยู่แล้ว
นี่แน่นี่แน่ส่องเลย
ส่องเลยส่องเลย
เนียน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 
เอาให้หมดนะให้หมดนะ
เป็นนี่ดีกว่า
เขา
พี่ไม่ได้เอาไก่มาพี่เอาไอ้นี่มาเฉยเลยอ่ะ
ส่งไปได้ไหม
ไม่เป็นไร
เอาอะไรมา
ไอ้ที่แบบห้ามบินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกระเทียม
อ๋อรอบรอบหน้าเปลี่ยนเป็นไก่ดีกว่า
ได้ได้ไม่เมื่อกี้คือเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้ไงก็ไม่คิดว่าจะได้มาเป็น
นี่ไงได้เป็นเลย
วันนี้เราแต่งตัวกันคนละสามสไตล์เลย
ใช่สามธีมเลย
เดี๋ยวนะใครอยู่ข้างๆเนี่ย
ด่านนี้มีคนเป็นไอ้นี่แน่นอนผลไม้
แอปเปิลแน่นอน
แน่นอนตัวเล็ก
เขาเป็นแอปเปิลกันทั้งนั้นแหละ
แอป
แอปเปิลเลยเหรอมันมันมีแอปเปิลด้วยเหรอ
ใครเนี่ย
ๆสิ
มองไม่เห็นเลยเมื่อกี้
อยู่ข้างบน
โคตรโหด
ข้างบน
เคลียร์เคลียร์
ไปไหนแล้ววะ
เคลียร์เคลียร์
ข้างบนไม่ได้
เฮ้ยใครกิ้งอยู่ตรงนั้น
เคลียร์เคลียร์
ยังไงบ้างเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เมื่อกี้ใครกิ้งไปกิ้งใครใครเป็นใครเป็น
เคลียร์
เอ๊
เฮ้ยนี่ไงไก่กระตักกระตักแถวนี้
อันนี้ไม่
เอ๊ะคนก็เยอะแยะทำไมมันหายไปไหนหมด
นั่นสิ
คนหาย
ทำไมจะต้องโดนอีกแล้วเอาไป
เนียนเฟรชทำจริงเอวี่แวร์อะไรแดงๆอะไรแดงๆเนี่ย
มันต้องมีดิ
ไอ้เหี้ย
แบบเดียว
ไม่มีไก่ชีวิตเหมือน ไม่มีใครนำทาง
หายากมากถ้าไม่มีไก่
ใช่เดี๋ยวจะตามทุกคนไปแล้วกัน
เฮ้ยนี่ไงอีกลูกอีกลูกใครใคร
โอ้ปลาไม่ทันจะปลากระเทียมหน่อย
ปลากระเทียมด้วยว่ะโคตรคนจริง
ต้องไหนแล้วแอปเปิลไปไหนแล้วเมื่อกี้
กลิ้งลงไปละ
ตกลงว่าทุกคนเป็นแอปเปิลจริงๆเหรอ
มันอยู่ไหนเนี่ยคนอยู่ไหนเนี่ย
โคตรน่ากลัวชีวิต
อะไรวะ
แอปเปิลไปไหนอ่ะนี่ไง
ใครอยู่แถวนี้วะ
โอ้โหพี่กิตไม่น่าเลย
แถวนี้ไหมคะ
อุตส่าห์จุ๊
แอบแอบอุตส่าห์จุ้ง
เฮ้ยแถวนี้แอปเปิ้ลนี่ป่ะ
แถวนี้ใครวะ
นี่
โอ้โห
ได้ไงวะ
ตอนแรกก็หาหาไม่เจอ
ตอนแรกใครอยู่ใคร
เฮ้ยแถวนี้มีแถวนี้มี
ช่วยด้วยหาไม่เจอ
เฮ้ยขั้นบนต้นไม้หรือเปล่า
เต็ม
อะไร
เอาพี่เกตตายแล้วเหรอ
เอ้ย
อยู่ไหนวะ
นั่นสิ
อยู่ไหนนะ
ไก่งง
หาเล่นแล้วเนี่ย
นี่คือเดินงงมาสักพักแล้ว
เหลือ สามคน
เดี๋ยวสามคนด้วย
โอเคโอเค
โอ้โห
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่อย่าลากคนมาสิ
พี่อย่าลากคนมาสิด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไร
มาหาเพิ่ม
ลากคนมาคืออะไร
ทำไมอยู่แถวนี้หรอ
ใช่
ใช่ใช่มันอะไรเนี่ย
เกมบุรีอยู่กับพีเลย
อยู่ด้วยกันได้ไง
พี่ใจเย็น
เดี๋ยวนี้ก็มีเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยนี่มีคน
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันตรงเนี้ย
ไม้ไม้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
เหลือใคร
ทำไมเราเจอแต่เราไม่เคยได้
หาไม่กินตั้งนาน
สุดยอด
เฮ้ยลินจังใช่ไหมเมื่อกี้ตายเราว่าอะไรม่วงม่วง
อ๋อเหลือไอ้ครูไอ้ครูเมื่อกี้อยู่เห็นอยู่สูงสูงหน่อยนะ
เหลืออีกหนึ่งคน
อ๋อคุณครูอยู่สูงสูงใช่ไหมคุณครูอยู่สูง
สูงกลางกลางสูงกลางกลางสูงกลาง
สูง โอเคโอเค
เงียบเลยนะ
กลางด้วยเชเต้ต้องเงียบไปก่อนครับอยากให้ทุกคนเฮฮาไปผมสาย
ไม่น่าไม่น่าจะทันแล้วแหละ
ไม่ทัน
เฮ้ยไม่ทันแล้วแน่เลย
ไปไหนนะ
เวลาน้อย เวลาหาน้อยกว่าที่คิด
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเป็นขวดเป็นขวด
เป็นขวดเขียว
ดูมันโหยหวน
ขวดเขียวขวดเขียว
เฮ้ย
แย่แย่แย่
ก็เถิดเกมตรงนี้
โอ้ my god
เห็น
โอ้
รู้หยิบมา
ดูดูดูดันมาก
แม้สามเกมรวมตัวกัน
ไอ้
สามเกมรวมตัวกันเฉย
พี่กิต
รอรอรอโขก
เฮ้ยทำไมเกตแก่งั้นนะเกต
เอาหัวโขกเอาหัวโขกเอาหัวโขก
กิ๊บเอาอะไรมา
ไป
มันดูไม่เนียน
เอาไก่มา
ปล่อยผมไป เอาไก่มาปล่อยผมไป
เกตหูหนวดงอกเลยนะ
งอกเลยนะเนี่ย
แน่นอนแน่นอนลุงอยู่มานานแล้วลูก
มีฮุกด้วยเหรอมีฮุกด้วยเหรอ
มาแล้ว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 
เอ๊กระโดดกระโดด
เราต้องแอบมองข้างนอกเว้ยเห็นป่ะในรู
ไม่เห็นไม่เห็น
ใครปล่อยไก่แล้ว
เดี๋ยวพี่กิตไม่เห็นไม่ใช่เหรอ
อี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 เลยเลย
อี
อีโหอันนี้ยากว่ะเกดบอกเลย
เจ้าไก่ถลายไปเจ้าไก่น้อยเฮ้ยไก่ขันไก่ขันแถวนี้
ไหนแถวไหนครู
นี่ไงไก่เนี่ย
ฉันรู้เลยเนี่ยรู้เลยเนี่ยรู้เลยเนี่ยรู้เลย
เอ้ารู้ได้ไง
พี่อะไรตรงนี้
โอ้โห
เอา
ไปแล้วไปแล้ว
เอาร้อยแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
จำได้ไหมสอง
นี่ไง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 เรียบร้อยโอ้โหเกมนี้โหดมาก
แปลงร่างต่อหน้าต่อตา
รู้รู้ได้ไงว่าผมเห็นไอ้ไก่ร้องยังไม่รู้เลย
เราเคยแปลงมันทำอย่างนี้มาแล้วไงแล้วพี่กิตทำตาม
อ๋อแบบนี้ก็ได้เหรอวะ
ได้ได้อยู่ได้อยู่
โอ้มีมีคนเด่นมากอ่ะเดี๋ยว
โอเค
ไม้เหรอไม้เหรอคุณใจเย็นไก่ยังไม่ได้ร้องเลยรอไก่มันร้องก่อน ไก่ร้องหน่อย
ก็มีคน
เฮ้ยเจอแล้ว
ไหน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 
โอ้ my god
พี่ลินนอนสบายไหมพี่ลิน
สวยแล้ว
ยิงไงยิง
นี่ไงนี่ไงปลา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 
ตายแน่
ปลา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 
โอ้โหโอ้โหโอ้การวิ่งหนีของของไม้โอ้โห
เด้ง
เด้งโอ้
เด้งไปไหนก็ลอยไปไหนแล้ว
ตายคาอากาศ
ตัวแตกเลยเหรอ
ตายคาอากาศ
โอ้ my god
ดูดันมากค่ะ
เวลาซ่อนเยอะจังเวลาหาเยอะจังเลย
เวลาหาเยอะจังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลัวเขาเจอจัง
ทำไมตอนเป็นคนตอนทำไมตอนที่แบบตายแล้วกลายเป็นคนหานี่มันไม่เยอะขนาดนี้บ้าง
ผมตั้งค่า
คนละด่านไงคนละคนละโหมดไง
ตายคนละหมด
โอ้โหนี้ทำไมมัน
เนียนอ่ะ
ทำไมมันเยอะจังเลย
จริงๆมันลดกว่านี้ได้แต่
หมดอวยฮันเตอร์หมด
ตั้งเท่านี้
แถวนี้มีอะไรเปล่า
กลัวอารมณ์
ไม่มีคนเห็นจริงเหรอมีคนนึงเด่นเด่น
แถวนี้มีอะไรเปล่า
จริงคนหนึ่งก็เด่นเลย
เด่นเด่น
ใช่เหรอไม่เด็ดซะหน่อย
คือซ่อนตรงไหนอะพอหันมามองปุ๊บโอ้โห
แอร์กีอย่างเนี้ยนะ
โอ้โห
เพื่อนกันเองนี่รู้หมดเลย
จริงเหรอพี่กิต
เฮ้ยเนียนอยู่
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
ใช่
แถวเนี้ยแถวเนี้ยไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ
แอร์กีเป็นแอร์มันวาร์ปเห็นป่ะเนี่ย
นี่ไง
ยังไม่วาว
นี่เปล่านี่เปล่าขวดนี่เปล่านี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้ ไปแล้วเออเออ
ไปไหนแล้ววะ
ไปไหนวะ
กลางวา
มีความลดเลื่อน
ไม่เนียนวาร์ปแล้วไม่เนียน
ไปไหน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 นี่ไง
กี่สายจุ๊ก
นี่เป็นเป็นเก้าอี้เลย
โอ้แปลงร่างเรื่อย
จุ๊กยังไงก็ได้อย่าจุ๊กไปที่เพื่อนนะ
เล่นกลัว
ๆจะจุกยังไงก็ได้อย่าจุกขาเพื่อน
นี่ขึ้นไปยังไงวะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
รอเปล่ารอเปล่า
เรือเรือ
ข้างบนข้างบนข้างบน
ไอ้ตรงนู้นใครขยับอ่ะ
อะไรเหรอใครขยับเหรอขึ้นมาเอง
บนเรือบนเรือ
เอ้าดึงไม่ขึ้น
ขึ้นไปยังไงอ่ะ
รู้อย่างเดียวว่ากี่ถ่วงเวลาให้พวกเราดีมาก
ใช่
เยี่ยม
ดีดีสุดยอด
สุดยอดเลยสวย
คือแบบจุกจากตรงนู้นมาตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย
เออ
นั่นสิวับไปใช่ไหม
หลุมให้ teleport
ไปไหนวะ
ๆ สู้ๆทุกคน
อ้าวเฮ้ยไม่
เอ้าหาไม่เจอเฉยเลย
กี่คนเนียนอ่ะไม่รู้หรอก
โดน อือหือโอ้ยโดน
โดนแล้วเลยนะ
มันตี
มีการหวัด
เอ้ยไม่เห็นจริงเหรอวะ
โคตรบอกใบ
ตายแล้วจะตายแล้วกี่จะตายแล้วกี่จะตายแล้ว
อุ้ยโคตรจุ
วิ่งหนีต่อไปวิ่งหนีต่อไป
ไปแล้ว
ตาย เก้าอี้ลอยได้
ไอ้จริง
ลอยได้หายไปไหนแล้ววะ
ถ้าคุณดิวรอดนี่แบบหามา
โอ้โห
ไปแล้ว
โอ้โห
หนังอินเดียไล่ล่ากัน
โอ้โห
เดียก็มา
ไอ้เหี้ย
ตายแล้ว
ตามยันนี่
โคตรโหด
โอ้โหช่วงเวลาเกือบสองนาทีอ่ะ
ขอบคุณครับ
ความตั้งใจของเจ้าจะไม่สูญเปล่า
ประเด็นมีคนหนึ่งที่แบบชัดเจนมาก
ท่านรอดนิยมอ่ะเยอะใจ
ใจบอกเขาสิ
แม่งชัดเหรอ
ทำอะไรกันอะทำอะไรกันอะทำอะไรกันอะ
มันช่างเด่นเป็นสง่า
แถวนี้มันไม่มีอะไรเนียนๆเลยไก่
แสง
ไก่ช่วยหน่อย
แสงร่างกายของเขานะสะท้อนกับแสงอาทิตย์แล้วแบบมันช่างอลาม
แป้ง
อลาม
น้ำแข็ง
เป็นก้อนน้ำแข็งหรือเปล่า
เออใช่ก้อนน้ำแข็ง กูตายหิมะอย่างเงี้ย
เขาเมินพี่ลินอุตส่าห์
โซล่าก็เนียนเนียน
เออนั่นดิพี่กำลังจะบอกกี่เลยว่าเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้วิ่ง
ผ่านหายแล้วไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย
ผ่านทุกคน
ไหนวะ
ผ่านทุกคน
ทุกคนทุกคน
ผ่านเรา
เน่าที่บ้านเน่าที่บ้านเน่าที่บ้าน
แต่ไม่ใช่เรา
ที่บ้าน
ลอยเต็มเลย
โอ้
อยู่เป็นไม้เนี่ยนะ
โอ้โห
มีแบบยั่วยั่ว
ร้ายกาจ
โคตรฮาตรงกี่ลากมาแล้วไม่มีใครไอ้นี่เราเลย
กี่นี่
ไม่มีใครเห็น
เดียวโดด
กี่นี่ได้คะแนน
มีคนเนี่ยก็เหยียบไอ้กระโดดเหยียบ
กี่นี่ได้คะแนนวิ่งหนีไปตั้งสองร้อยแปดแปด
เผื่อมีคนแบบรับเคราะห์